สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่โทรศัพท์ร้อนเร็วนะครับ แบตหมดเร็วนะครับ ชาร์จแบตบ่อยมากๆนะครับ ปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากหลังจากที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ หรือใครที่เป็นมาก่อนหน้านี้ก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นมาจากการรันเครื่อง หลังพื้นหลังของแอปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เรายังไม่เปิดหน้าจอเนี่ย ก็หมายความว่าการทำงานของแอปมันยังรันอยู่ยังทำอยู่นะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องร้อนทำให้แบตของเราหมดเร็วนะครับ แม้จะเปิด โหมดประหยัดพลังงานนะครับ วิธีการตรวจเช็คเช็คยังไง ดูยังไง และแก้ไขยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างครับ Samsung จะดีหน่อยนะครับ Samsung รู้สึกว่าจะมีการ ประหยัดแบตแล้วก็มันจะมีการถนอมหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นให้ดูตรงนี้ครับ แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าทุกคนไม่เคยไม่เคย เข้ามาแล้วไม่เคยเช็คเลย ทุกคนจะไม่สังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ของเรามันฟ้องแล้วมันแจ้งเตือนของเรามาตั้งนานแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับพบปัญหาสองจุดประหยัดพลังงานตอนนี้ไหมนะครับ ให้เรากดประหยัดพลังงานนะครับ อ่ามันก็จะแจ้งสองปัญหานะครับว่าพบปัญหาขอแนะนำ ให้ปรับประสิทธิภาพนะครับ การใช้พลังงานปิดแอปที่เปลืองพลังงานนะครับ หมายความว่าแอปเหล่านี้นะครับ มันมันมันรันอยู่มันทำงานอยู่ ปิดไม่ให้แอปที่เปลืองพลังงานทำงานอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันขึ้นแอปไหนหรือมีการ เรียกใช้แอปไหนนะครับที่อยู่พื้นหลังเนี่ยผมแน่แน่มั่นใจและแน่นอนมาว่าเฮ้ยแอปแอปนั้นนะมันจะสิ้นเปลืองเปลืองพลังงานของโทรศัพท์มากนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้เปิดโทรศัพท์ยังไม่ได้จับโทรศัพท์แต่ว่าแอปมันรันงานรันเข้าไปเองเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหากับมือถือแน่ๆคือหนึ่งเครื่องร้อนเร็วแบตหมดเร็วนะครับแล้วก็ แทนที่โทรศัพท์ที่เราไม่ได้เปิดใช้งานเนี่ยแทนที่มันจะไม่สิ้นเปลืองมันกลับสิ้นเปลืองเพราะว่าแอปทำงานแอปเหล่านี้มันทำงานอยู่พื้นหลังนั่นเองนะครับให้เราเข้ามากดขยายแบตนะครับ อ่านะครับจะสังเกตว่าเรามันจะไม่พบปัญหาเหล่านี้เพราะว่าเรา stop เขาไว้แล้วไงเขาเราหยุดการทำงานของเขาไว้แล้วทั้งสองหัวข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ อ่า ประสิทธิภาพของแบตก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกครั้งที่เราจะออกจากมือถือผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยเข้ามาดูนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ใช้มือถือไม่เคยเข้ามาดูข้อมูลตรงนี้ก็คือใช้มือถือก็คือใช้ไป ก็สักว่าแต่ใช้ก็คือใช้ไม่เคยไม่เคยเข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอเตือนอย่างหนึ่งอย่างว่าโทรศัพท์ของเราควรจะปิดเครื่องสักหนึ่งครั้งนะครับ ให้โทรศัพท์มันได้ชาร์จมันก็เหมือนร่างกายของมนุษย์นะครับเพราะถ้าใช้งานมากๆไม่นอนหลับพักผ่อนเลยเนี่ยมันก็ over overheat อ่ะมันคือมันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรตามมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ รีเซ็ตหรือว่าพักโทรศัพท์ไปบ้างนะ ปิดโทรศัพท์บ้างนะครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้แบตหมดก่อนแล้วค่อยมา ปิดหรือว่าเปิดนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้Mambo สวัสดีครับ